ศาลพระภูมิเป็นสิ่งที่ทุกบ้านจะมีไว้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ที่อยู่ และเป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านที่มีศาลพระภูมิ จะรู้สึกถึงความปลอดภัยในจิตใจ ว่าจะมีสิ่งที่คอยปกป้องคุ้มครองภัย เราจากสิ่งไม่ดี หรือสิ่งอาถรรพ์ใดๆ ที่จะเข้ามาทำอันตรายเราในบริเวณบ้าน เพราะเราชาวไทยเชื่อกันว่า หากตั้งศาลพระภูมิ และอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นเทพพยดาเข้ามาประทับอยู่ที่ศาลพระภูมินี้ เพื่อคอยคุ้มครองผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นๆ ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเสนอการตั้งศาลพระภูมิให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ ศาลพระภูมิตามความเชื่อในโบราณที่สถิตของเทพารักษ์ โดยเป็นการผสมผสานระหว่างพิธีกรรมทางพุทธศาสนา และความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู และทิศที่เป็นมงคลเหมาะสำหรับการตั้งศาลพระภูมิ นิยมตั้งทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนทิศที่ต้องห้ามคือทิศตะวันตกและทิศใต้ และที่ตั้งศาลพระภูมิควรเป็นบริเวณพื้นดิน และไม่ใช่บริเวณเดียวกับพื้นตัวบ้าน ควรอยู่ห่างจากที่ตั้งห้องน้ำ อย่าหันหน้าเข้าห้องน้ำ ที่ตั้งศาลพระภูมิ ต้องไม่ถูกเงาของตัวบ้านมาบัง หรือทับ ไม่ควรตั้งศาลให้หันหน้าตรงกับประตูหน้าบ้าน และควรตั้งให้ศาลสูงกว่าระดับสายตาของเจ้าของบ้าน ขึ้นไปเล็กน้อย ในส่วนนี้อาจมีข้อจำกัดของพื้นที่บ้าน ก็อาจจะต้องปรับความเหมาะสมนะคะ เพราะบางที่ผู้เล่าก็เห็นมีศาลพระภูมิตั้งอยู่บนระเบียงชั้นสองของบ้าน เนื่องจากบริเวณพื้นที่บ้านจำกัด ต่อมาก่อนตั้งศาลพระภูมิต้องมีการเตรียมหลุมเสาก่อนค่ะ โดยในหลุมจะมีสิ่งมงคลใส่ไว้ในหลุม สิบห้า อย่าง คือ หนึ่ง เหรียญเงิน เก้า เหรียญ สอง เหรียญทอง เก้า เหรียญ ซึ่งก็คือเหรียญสลึงหรือเหรียญสตางค์นั่นค่ะ สาม ใบเงิน เก้า ใบ สี่ ใบทอง เก้า ใบ ห้า ใบหน้า เก้า ใบ หก ใบรัก เก้า ใบ เจ็ด ใบมะยม เก้า ใบ แปด ใบนางกวัก เก้า ใบ เก้า ใบนางคุ้ม เก้า ใบ สิบ ใบกาหลง เก้า ใบ สิบเอ็ด ดอกบานไม่รู้โรย เก้า ดอก สิบสอง ดอกพุทธรักษา เก้า ดอก สิบสาม ไม้มงคล เก้า ชนิด สิบสี่ แผ่นเงินทองนาค หนึ่ง ชุด สิบห้า พลอยนพเก้า หนึ่ง ชุด และสิ่งที่เรานำมาไว้ในศาลพระภูมิก็คือ รูปเทพารักษ์ที่จะประดิษฐานไว้ในศาลพระภูมิ หรือที่เรียกว่าเจเวต เจเวตในสมัยก่อนจะทำจากไม้นำมาแกะสลักหรือเขียนเป็นรูปเทวดา พระขัน และยังมีตุ๊กตาชายหญิงอย่างละหนึ่งคู่ ตุ๊กตาช้างม้าอย่างละหนึ่งคู่ รวมถึงตุ๊กตาลำชายและหญิง วันและฤกษ์การตั้งศาลอาจต้องดูตามฤกษ์วันเดือนปีเกิดให้สมพงษ์กับเจ้าของบ้านด้วยนะคะ เพื่อเป็นการให้ถูกโฉลกกับเจ้าของบ้าน และส่วนใหญ่การตั้งศาลพระภูมิจะเป็นที่นิยมในภาคกลางซะเป็นส่วนใหญ่ และเชื่อกันว่าศาลพระภูมิมีไว้เพื่อคุ้มครองรักษาคนในครอบครัว ถ้าปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง ก็จะทำให้บ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้อยู่บ้านนั้นอย่างร่มเย็นเป็นสุข และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ที่อยู่อาศัย เชื่อกันว่าพระภูมิคือพระชัยมงคลเป็นหนึ่งในโอรสของท้าวทศราช แห่งกรุงพาลีกับพระมเหสีนามว่าพระนางสันธาทุกขเทวี ซึ่งทางท้าวทศราชได้ส่งให้ไปทำหน้าที่ปกครองดูแลเคหสถานบ้านเรือนและร้านรวงต่างๆ โดยทรงฉลองพระองค์อย่างกษัตริย์หรือเทพารักษ์ ทรงสวมชฎาสูง สวมภูษา ห้อยชายที่สายธุรำ และสายสังวาล ทรงสวมกำไลปั้นเหน่ง และพาหุรัด สวมพระบาทเชิงงอน พระหัตถ์ซ้ายถือถุงเงิน พระหัตถ์ขวาถือพระขัน ปัจจุบันมีการสักการะบูชาในฐานะพระภูมิเจ้าที่ประจำบ้าน จำนวนธูปที่ใช้จุดไหว้พระภูมิ ใช้ธูปเก้าดอก เครื่องบูชาได้แก่ ดอกไม้ พวงมาลัย ข้าวหุงใหม่ปากหม้อ ข้าวหุงใหม่ปากหม้อ ก็คือข้าวที่ยังไม่มีคนตักกิน และเพิ่งหุงใหม่ กับข้าวตามความสะดวก ข้าวหวานตามที่เจ้าของจะจัดหาได้ ของหวาน ก็เช่นทองหยิบทองหยอด ผลไม้ต่างๆ ยกเว้นผลไม้ที่มีชื่อไม่เป็นมงคล เช่นมงคุด ละมุด พุทรา น้อยนา ระกำ สละ เป็นต้น และความเชื่อเรื่องการตั้งศาลพระภูมิบนเสาต้นเดียวนั้น มีตำนานบทหนึ่งเล่าว่า ท้าวทศราชและพระโอรสผู้กดขี่ข่มเหงราษฎร จนถูกพระนารายณ์ลงโทษให้ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก และเมื่อสำนึกแล้ว พระนารายณ์จึงให้อภัยและให้พระชัยมงคลทำหน้าที่พระภูมิคอยปกปักรักษาสถานที่ต่างๆ โดยประทับอยู่บนบ้านหลังเล็กที่สร้างอยู่บนเสาเพียงต้นเดียวเท่านั้น นี่จึงเป็นที่มาของรูปลักษณ์ของศาลพระภูมิที่มีเสาต้นเดียว ผู้เล่ามีเรื่องเล่าให้ผู้ฟังฟังกันนะคะ แต่ผู้เล่าคงต้องบอกว่าไม่เกี่ยวกับศาลพระภูมิก็ได้นะคะ ถือว่าฟังกันเพลินๆนะคะ แต่นี่เป็นเรื่องจริงที่ผู้เล่ารู้เห็นมาค่ะ คือแถวบ้านของผู้เล่ามีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งทำเลติดอยู่ถนนใหญ่ในซอยหลัก ซึ่งก็ถือว่าทำเลดี และเป็นบ้านของป้าผู้เล่าเองค่ะ คุณป้าให้เช่าบ้านหลังนี้มาตลอด ไม่ว่าจะทำร้านเสริมสวย แต่ร้านเสริมสวยร้านนี้ เขาเปิดกิจการเสริมสวยบังหน้าค่ะ แต่แฝงด้วยบริการเสริมอย่างอื่น ทำให้ป้าผู้เล่า ได้ให้เขาออกไป และมีร้านใหม่มาเช่าต่อ ซึ่งเป็นร้านอาหาร เจ้าของร้านทำเป็นร้านขายของเก่าไปด้วย ฉะนั้นในบ้านก็จะมีของเก่าสวยๆเก๋ๆ มีบรรยากาศของความสงบร่มรื่น และอาหารก็อร่อยค่ะ เพราะว่าแม่ครัวมีฝีมือ เขาจึงทำร้านอย่างร่มเย็นมาเป็นเวลาร่วมสิบปี ทุกวันก่อนเปิดร้าน เขาก็จะถวายของกับศาลพระภูมิทุกวันนะคะ จนตอนหลัง พี่เขาได้ภรรยาเป็นคนอิสลาม ทำให้เจ้าของร้านเปลี่ยนศาสนา ตามความเชื่อของภรรยา กิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาพุทธ หรือการนำของขึ้นบูชาที่ศาลพระภูมิ จึงหมดไป ไม่ได้ทำเลยค่ะ นับจากนั้น กิจการก็เงียบลงเงียบลง แม่ครัวจากที่เคยไม่มีปัญหาอะไร ก็เริ่มทุจริตโกงค่าอาหาร เก็บเงินค่าอาหารโดยไม่ให้เจ้าของร้าน ทั้งๆที่เขาเป็นญาติกัน จากที่อยู่กันแบบร่วมมือกันทำร้านแบบแข็งขัน ก็กลายเป็นละหองละแหง จนต้องขายของสะสมในร้าน จนที่สุดต้องเลิกทำร้านและย้ายออกไป เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า แต่ในกรณีนี้ผู้เล่าก็ไม่กล้ายืนยันนะคะ ว่าเกี่ยวกับที่แกเลิกบูชาศาลพระภูมิหรือเปล่า ผู้ฟังลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะคะ แต่สำหรับผู้เล่า ผู้เล่าเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องพระภูมิเจ้าที่ ว่าท่านคอยคุ้มครองเรา เพราะที่บ้านผู้เล่าก็มีศาลพระภูมิเช่นกันค่ะ และบางทีเวลามีสิ่งที่เป็นอันตราย ผู้เล่าก็จะขอให้ท่านพระภูมิช่วยค่ะ เช่นวันหนึ่งมีงูเข้ามาที่บ้านผู้เล่า ทุกคนกลัวงูกันหมดค่ะ ฉะนั้นต้องให้กู้ภัยมาช่วยจับ ก่อนที่จะเรียกกู้ภัย ก่อนที่จะเรียกกู้ภัย ผู้เล่าก็ยกมือไหว้ ขอให้ท่านพระภูมิท่านช่วย ไล่งูให้หน่อย และก็ค่อยไปเรียกกู้ภัย พอกู้ภัยมากลับหางูไม่เจอ นี่เป็นเหตุการณ์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่ผู้เล่ารู้สึกว่าท่านช่วย และมีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องของรุ่นพี่ผู้เล่า ได้เล่าให้ฟังว่าพ่อของเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดในโรงพยาบาลที่เก่าแก่ เป็นโรงพยาบาลที่เปิดมานานแล้วค่ะ แต่ว่าเราคงบอกไม่ได้นะคะ ว่าเป็นโรงพยาบาลอะไร เพราะถ้าพูดชื่อรู้จักกันหมดเลยค่ะ และท่านต้องอยู่ในโรงพยาบาลนานเป็นเดือน และตั้งแต่คุณพ่อของรุ่นพี่เข้าโรงพยาบาล นิสัยท่านก็เปลี่ยนไปจากที่เป็นคนใจเย็น ไม่เคยพูดคำหยาบ ไม่หงุดหงิด ก็กลับมาตรงข้ามกันทุกอย่าง จะหงุดหงิดตลอดเวลา ด่าทอ สบถ แต่ที่รุ่นพี่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าท่านป่วย ก็เลยหงุดหงิด เลยไม่ได้ถือสาอะไร จนเดินทางกลับบ้าน อาการป่วยหายแล้ว แต่นิสัยกลับไม่หาย ยังคนพูดคำหยาบ หงุดหงิดขี้โมโห เหมือนตอนที่อยู่ในโรงพยาบาล แล้ววันหนึ่งมีญาติของรุ่นพี่มาเยี่ยม ท่านได้ทักว่าทำไมมีวิญญาณตามพ่อของรุ่นพี่เข้าบ้านมา เพราะว่าญาติของรุ่นพี่คนนี้ ท่านมีญาณสัมผัสเห็นวิญญาณได้ ท่านเลยให้ไปจุดธูปขอบอกท่านพระภูมิว่าให้ไล่สิ่งที่ไม่ดีวิญญาณร้ายออกไป และท่านก็สื่อกับท่านพระภูมิว่า เพราะว่าวิญญาณนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณพ่อของรุ่นพี่ จึงสามารถตามท่านมา และก่อนที่จะเข้าบ้าน รุ่นพี่ก็พูดว่า อ้าว เข้าบ้านกันเถอะ เลยกลายเป็นว่าอนุญาตให้เขาเข้ามาได้ ท่านพระภูมิเลยไม่สามารถจะทำอะไรได้ ทีนี้พอจุดธูปบอกท่าน ท่านก็เลยสามารถไล่ให้วิญญาณนั้นออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ หลังจากนั้นก็ได้ทำบุญบ้าน และพาพ่อของรุ่นพี่ไปทำบุญเสริมสิริมงคลให้ตัวเอง คุณพ่อของรุ่นพี่กลับมามีนิสัยเช่นเดิม อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เล่าเกี่ยวกับท่านพระภูมินะคะ ผู้ฟังบางท่านอาจไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ก็คิดว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะ เพราะความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถให้ทุกคนเชื่อหรือไม่เชื่อเหมือนเราได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่แตะต้องความเชื่อของคนอื่นนะคะ เพราะความเชื่อบังคับกันไม่ได้ค่ะ ก็เหมือนกับความศรัทธานั่นแหละค่ะ และในปัจจุบันนี้ คนรุ่นใหม่ก็จะเห็นความสำคัญของการตั้งศาลพระภูมิน้อยลง และแทบจะไม่รู้จักไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมีศาลพระภูมิ หรือต้องทำพิธี หรือการตั้งเครื่องบูชาพระภูมิ ผู้เล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าในอนาคต บ้านของเจนใหม่เรานี้ คนรุ่นเรายังจะเห็นบ้านที่มีศาลพระภูมิอยู่อีกหรือเปล่า และใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นี้ ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยนะคะ ถ้าหากทำสิ่งใดผิดพลาด ติดตามเราใน อี พี ต่อไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ